วันนี้เราจะมาปลูกถั่วกันนะคะ จะเอาลงดินเลยวันนี้ โอเค
ชอบแท้
นี่นะคะ เอาลงไปเลย เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเขาก็จะขึ้นมา ปิดไปเลยจ้ะ อันนี้คุณนายเพิ่นปลูกให้ เอาใจเย็นๆ จะเป่าไป นี่นะคะ หน่อยทำปลูกถั่วไว้ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้กินไหม ทำแบบง่ายๆค่ะ ใส่กระถาง ดอกถั่วค่ะ กำลังเริ่มออกมาแล้ว ออกมาแล้วค่ะ นี่ เริ่มจะเป็นฟักมาละ ฟักน้อยๆมาละ